ในตอนที่ 11 นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Auto Text มากขึ้นนะครับ Auto แปลว่าอัตโนมัตินะ Text ก็คือตัวหนังสือแบบ Auto เลยนะครับหรืออัตโนมัติเลยนะครับ ก็ในตอนที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้วิธีการใส่ในส่วนที่เป็น Page Number แล้วก็ Page Name เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ ซึ่งมันจะอัปเดตเองตามเลขหน้าและจำนวนแผ่นที่มีถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเทคนิคและเป็นวิธีการที่ผมว่าเยี่ยมมากๆเลยนะสำหรับคนที่ทำงานหลาย ๆ แผ่นนะครับ แต่นะครับหลายคนเนี่ยเราทำงานปุ๊บเนี่ยไม่อยากจะพิมพ์โค้ดเองครับ อย่างเช่นกรณีนี้พิมพ์ว่า page number หรือ page name อย่างเงี้ยนะครับ page name หรือ page number เนี่ยอย่างเงี้ยกรณีเนี้ยบางทีจำโค้ดไม่ได้ครับ จริงๆไม่ต้องจำนะ พอดีผมจำได้เฉยๆจริง ๆ เราสามารถจะ insert ได้เลย หรือเอามาใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องพิมพ์ครับ เดี๋ยวผมจะทำ project name นะครับที่โครงการโดยที่ให้มันอัปเดตทุกหน้านะครับ นี่คือวิธี manual นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะ manual โดยไม่ต้องพิมพ์นะครับ page number ตรงนี้เราไม่เอาถูกไหมครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะ ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่คำสั่ง text แล้วไปที่คำสั่ง insert auto text ครับ ก็จะมีมากมายเลยให้เราเลือกถูกไหมครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเยอะมากเห็นไหมครับเนี่ย ก็สังเกตเห็นบริเวณนี้ครับจะมี page name กับ page number อยู่เห็นไหมซึ่งจริงๆอ่ะผมรู้อยู่แล้วว่ามันคือ page name หรือ page number ผมก็เลยพิมพ์ได้ไง แต่ถ้าเราไม่รู้ครับ เราก็มาเลือกเอาเองก็ได้ถูกไหมครับ ในกรณีนี้สังเกตนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง address ก็คือที่อยู่ author คือผู้แต่ง company คือบริษัท current date คือวันปัจจุบัน date created ก็คือวันที่สร้างแบบนะครับ date modify วันที่แก้ไข พวกนี้นะครับคือชื่อต่างๆนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมอยากสร้างเองทำยังไง เพราะมันไม่มี project name ครับทำยังไงครับ เราก็ต้องสร้างเองถูกไหมนะครับในแหละนี่คือวิธีการสร้างเองทำยังไงครับ ดูนะ ให้เราไปที่คำสั่งที่เรียกว่า customize auto text custom ใหม่ครับ custom คือการแบบปรับแก้ตกแต่งอะไรเงี้ย custom ใหม่ตกแต่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะภาษาอังกฤษง่ายๆโอเค customize auto text ครับ กดจึ๊บ เมื่อกด customize auto text แล้วนะครับ มันจะเข้าไปสู่หน้า document setup ซึ่งตรงนี้ครับจะมีคำว่า auto text อยู่นะครับ ที่ auto text อยู่นะครับ จะมีเห็นไหมครับว่ามันจะมีแบบว่า auto text ที่ทำไว้แล้ว เห็นไหมครับ ซึ่งแท็กตรงนี้ครับสำคัญมาก แท็กตรงนี้คือคำอธิบายที่เราสามารถพิมพ์โค้ดเข้าไปเลย อย่างเช่น page name เห็นไหมครับ แผ่นที่ 3 page number แผ่นที่ 3 เห็นไหมครับ มันขึ้นมาแบบนี้ ดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเราจำโค้ดได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ถ้าเราจำโค้ดไม่ได้ เราอาจจะนะครับต้องมาดูก่อนนะ อย่างเงี้ย address ถ้าเราพิมพ์ update เข้าไปนะครับ มันจะกลายเป็น address ยกตัวอย่างเช่น ผมพิมพ์ว่า address เข้าไปตรงนี้ address แล้วก็คลิกครับ เห็นไหมครับว่า อ๋อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ add d r e double s โอเค ใช่ใช่เพราะว่าคำอธิบายแบบมันเห็นไหมครับ คือแบบนี้ถูกต้องละอ่ะลองดู company ครับ ผมพิมพ์ว่า company ดูนะ บังเอิญคำมันเท่ากันครับมันคำเดียวกันไงมันก็เลยขึ้นอย่างนี้ครับอ่ะอย่างนี้ง่ายกว่าดีกว่าอ่ะไม่ต้องพิมพ์เองดีกว่าครับให้เราออกคำสั่ง insert ได้เลยเข้าใจไหมครับแต่ตอนนี้เราจะ insert ไปได้เพราะว่ามันยังไม่มี text ตัวนั้นนะครับให้เรามาสร้างเองครับเนื่องจาก project name ไม่มีเรากดตัวนี้ครับบวกครับ add new tag จากนั้นนะครับ มันเลือกได้ว่าต้องการที่จะอัปเดตอะไรผมขอ custom text ครับก็คือ text ธรรมดาธรรมดาที่แบบว่าปกติ custom ทั่วไปภาษาทั่วไปครับ text ทั่วไปนะกด custom text ผมตั้งชื่อโค้ดเองเลยครับว่า project name project name เห็นไหมครับ คลิกข้างนอกหนึ่งทีครับ project name มาแล้วแล้วต้องการให้ project name ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับ อาคาร โครง การก่อสร้างบ้านพัก พนักงาน ตรงนี้ครับง่ายๆเลยนะ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะเสร็จแล้วซึ่งวิธีการนะครับที่เราจะเอา Auto Text ไปใส่เนี่ยสามารถทำได้ หลายแบบวิธีแรกก็คือที่สอนไปแล้วในตอนที่แล้วคือการเข้าไปข้างในนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ คำว่า project name แล้วก็คลิกครับ เห็นไหมครับว่ามันชื่อโครงการบ้านพักพนักงานโผล่มาแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่อยากทำครับสมมติผมพิมพ์มั่วๆไปก่อนนะ เราสามารถออกคำสั่งอีกวิธีหนึ่งได้ครับคือ insert ครับ กลับไปที่คำสั่งนะครับ text แล้วไปที่ insert auto text ครับและตอนนี้ครับเราก็จะเลือกได้เลยนะครับว่าเราต้องการใส่ project name 1 2 3 คลิกเลยปึ๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะกลายเป็น project name เลยแล้วก็วางเข้าไปครับเสร็จเลย easy and fun ตัวหนังสือเล็กไปใช่ไหมปรับหน่อยครับ14แล้วก็ให้มันวางอยู่ตรงนี้ นะครับ เรียบร้อยเลยและนี่แหละครับคือ Auto Text และนะครับสังเกตนะครับว่าโครงการก่อสร้างบ้านพักพนักงานเห็นไหมมันพิมพ์ผิดถูกไหมครับเฮ้ยเรามีหลายหน้าเนี่ยจะแก้ยังไงแก้ทุกหน้าเลยตายพอดีถูกไหมไม่เอาไม่เอานะครับต้องอะไรไปที่ Auto Text ถูกไหมครับโอเคไปที่คำสั่ง edit ไม่ใช่ edit ครับต้องไปที่ text แล้วก็ไปที่อะไรครับ custom ใหม่ Auto Text แก้หน่อยแก้หน่อยถูกไหมผิดก็ต้องแก้ถูกไหมครับโอเคมา custom ใหม่ Auto Text ครับปรับแก้ครับหรือตกแต่งนะครับหรือกับแก้อะไรเงี้ยนะ auto ใหม่นะครับ custom ใหม่นะครับโอเคนะครับเรามาดูตรงนี้เลยครับตอนนี้นะครับผมอย่ามาแก้คำว่า project name ซึ่งตรงนี้พิมพ์ผิดใช่ไหมครับเราแก้ได้เลยครับบ้านพักพนักงานเห็นไหม ซึ่งการแก้คราวนี้นะครับเราจะแก้ได้ทุกหน้าพร้อมกันเลย เห็นไหมครับบ้านพักพนักงาน และต่อไปครับเลขหน้าของผมตอนนี้ มันมีเลขเดียวซึ่งผมไม่ต้องการครับผมต้องการที่จะใส่เลขหน้าและมันนะครับมี2ตัวครับ ผมก็ไปที่ page number ที่ page number เห็นไหมครับมันจะมี edit ได้เห็นไหมครับตรงนี้ให้ผมเลือกเลยนะในส่วนที่เป็นเลขหน้า 01 02 03 แบบนี้ครับสไตล์นี้สวยดีเห็นไหมครับเปลี่ยนละ เปลี่ยนเลยไหมครับแล้วก็สตาร์ทด้วยเลขอะไรครับแหมเลขอะไรดี เลข3สมมติเริ่มด้วยเลข3แผ่นนี้เริ่มด้วยเลข3นะครับเห็นไหมครับว่าหน้า3ของผมจะกลายเป็นเลข5แต่ไม่เอานะผม มีหน้าปกด้วยถูกไหมงั้น start at อะไรครับ start at อะไร at แผ่นที่อะไร start at แผ่นที่2ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ เห็นไหมครับตอนนี้แผ่น1 1เห็นไหมครับนี่นะและนะครับต่อไปนี้ครับผมอยากจะนะครับอ๋อโทษที start at แผ่นที่1โทษทีครับไม่ใช่ start at แผ่นที่1แต่นะครับ start page คืออะไรให้เราเริ่มรันเลขหน้าเดี๋ยวผมอาจจะเข้าใจผิดนะทำให้เข้าใจผิด start at ก็คือว่าอยากให้เลขของเราเริ่มที่แผ่นที่เท่าไหร่ ในตอนนี้มันอยู่ที่แผ่นที่1เข้าใจไหมครับ เอาละแต่นะครับผมอยากจะให้มันเริ่มแผ่นที่2นะครับทำยังไงนะครับก็คือว่า start page เนี่ยคือแผ่นที่2ก็คือว่าให้มันรันเลขที่1ในแผ่นที่2เลยดังนั้นแผ่นที่1จึงไม่มีเลขหน้าถูกไหมครับไม่มีเลขหน้าถูกไหมครับกรณีนี้ครับดูนะเป็นยังไงจริงหรือเปล่าครับกด close ครับ ลองมาดูซิ แผ่นที่1เห็นไหมครับแผ่นที่1ไม่มีเลขหน้า แผ่นที่2มีเลขหน้า แผ่นที่3มีเลขหน้าดังนั้นแผ่นที่2จึงมีเลขหน้าว่า01 page number นะครับแผ่นที่3มีเลขหน้าว่า02เห็นไหมครับนี่คือหลักการนะและสังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับนี่สัญลักษณ์ตรงนี้ครับนี่ สัญลักษณ์ตรงนี้ครับ เรียกว่า sharp นะซึ่ง sharp ตัวนี้แสดงให้เห็นว่าเราเริ่มต้นเลขหน้าที่แผ่นที่เท่าไหร่ซึ่งในกรณีรันเลขหน้าที่แผ่นที่2และแผ่นที่2คือนะครับอยู่เลขนี้เป็น แผ่น number ที่1 page number ที่1แต่เราเริ่มต้นในแผ่นที่2ถูกไหมครับดังนั้นเองแผ่นที่1จึงกลายเป็นอะไรครับ cover page หรือปกหน้า